เอาละค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Jack the Ripper นะ วันนี้ ทีมงานเขาได้มีโปสเตอร์มานะ เป็นโปสเตอร์ เกี่ยวกับ skin แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเข้าที่ เซิร์ฟอันนี้หรือเปล่า เซิร์ฟของเรา เซิร์ฟหลักนะ แต่ก็น่าจะเข้าแหละ โดย skin นั้น อันนี้เป็นอันแรกเลยนะที่ทีมงานได้เปิดเผยออกมา ก็จะเป็นของไมค์มอร์ตันนะ อันนี้เท่าที่เราสังเกตเนี่ย จะเป็นแบบว่าไมค์มอร์ตันน่าจะเป็น skin ระดับ A นะ skin ม่วงอะไร ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับกีฬานะ ตอนนี้กำลังน่าจะเทนนิสปะ น่าจะกำลังตีเทนนิสอะ ใช่ไหม ก็น่าจะใช่แหละ รูปร่างของ skin ก็มีประมาณนี้นะ นี่ตาโลโก้นี่เป็นของ Identity V ด้วยนะ ถามว่าสวยไหมก็ค่อนข้างสวยนะ สวยอยู่ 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 ก็ main ของไมค์ก็ไม่ควรจะพลาดนะ skin เนี้ย skin เนี้ยไมค์ main ไมค์ก็ไม่ควรจะพลาดนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นแบบยังไงอะบอลแต่ละบอล สีบอลของแต่ละบอลของไมค์มอร์ตัน เขาเรียกว่าไมค์แล้วกันนะ เรียกสั้นๆว่าไมค์แล้วกัน นี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โมเดลก็เป็นประมาณนี้ แต่ความรู้สึกคือไม่ชอบตรงหูนาง หูนางดูแปลกๆ นี่ เอ้ย ตรงขานี่แบบ น่าจะเป็นรอยเย็บนะ เซ็นเซอร์ไว้เป็นแบบรอยแผลไง นักกีฬาก็ต้องมีแผลกันบ้างใช่ไหมล่ะ รองเท้าลายดาว อันนี้ก็จะเป็น โมเดลนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งสีเด่นๆก็คือขาวกับฟ้านะ ฟ้ากับขาว ฟ้าคราม และนี่ก็จะเป็นสภาพของ ลูกบอลนะ ทั้ง3สี จะ ขออนุญาตหยุดภาพนะ บอลก็สีดำก็ตามอันนั้นเลยค่ะ เป็นบอลโคลน บอลสีแดง บอลไฟ แล้วบอลสีขาวเป็นบอลหมอกนะ โอเค มาคลิปต่อไป อันนี้จะเป็นโปสเตอร์รวมเลยนะ นี่เลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ skin แต่ละ skin ก็มีความที่ ค่อนข้างสวยแล้วกัน มันก็แล้วแต่คนมองด้วยแหละ ท่าแต่ละตัว ก็สมจริงๆแหละ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะ ขออนุญาตหยุดภาพนะคะ จากตรงนี้เราจะเริ่มเรียงเลยนะ จากข้างบนลงสู่ด้านล่าง ด้านบนเลยเนี่ย ก็น่าจะเป็น skin ของนักเต้นนะ นักเต้นหญิง ก็ว่า ผมแล้วก็ชุดของมันช่างเด่นเหลือเกินโหเสียง ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะบอกก่อน เพราะว่าอยู่ที่ บ้านยายนะ ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยเพิ่งกลับมาเลยนะ กลับมาสดๆร้อนๆ แล้วส่วนตรง ถัดลงมาเนี่ย จะเป็นคนที่กำลังว่ายน้ำอยู่ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะ ถ้าหาว่าตัวอะไร ตอนนั้นเราสังเกตเลย มันมีแว่น มันไม่ได้เป็นแว่นยังไง มันเป็นแว่นที่คาดผมอะพูดไม่ถูกอะเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเป็นว่ามันเป็นตระกูลแว่นแล้วกัน ซึ่งตัวละครที่มีอย่างนี้นั้น แล้วก็มีหมวกด้วย ก็คือเทซี่ หรือว่าช่างเครื่องกลของเรานั่นเอง ต่อมาจะเป็น นักกีฬาที่ เบสบอลนะ เบสบอล เล่นกีฬาเบสบอล ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น skin ของ นอร์ตันแคมเบลนะ นอร์ตัน ซึ่งคาดว่า แม่เหล็กของ เฮียแกเนี่ย น่าจะเป็นรูปแบบ เหมือนเป็น ลูกบอลน่ะคล้ายๆกับลูกบอล ถัดลงไปนี่ ตัวนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะ ว่าเป็นตัวอะไรนะ แต่ถ้าจะให้เดาเนี่ย ตัวละครที่มีแว่นอย่างนี้ แล้วมีฟันกระต่าย อันนี้ไม่รู้นะว่ามันจะมาเป็น skin หรือเปล่านะ ถ้าให้เดาเนี่ย ก็น่าจะเป็นของทนายนะ ส่วนตัวละครด้านล่างก็ตามนั้นเลยค่ะ ก็คือ forward skin เริ่มต้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ดูคลิปทั้ง3อย่างอย่างเต็มๆ โดยที่ จะไม่มีเสียงของเรามารบกวนนะ พร้อมแล้วยัง ไปเลย กระโดดที่ไหนกันล่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ยังมีคลิปต่อนี่ นี่ไง skin ของนักเต้นจริงๆด้วย น่าจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะ โอ้โห กระโปรงนางจะสั้นไปไหน กระโปรงสั้นมาก แต่ก็นะกางเกงเวลาที่มันใส่มันก็สั้นอยู่แล้วแหละ ชุดก็ไม่ได้มีอะไรมากนะไม่ได้มีอะไรมาก ที่เด่นเลยเนี่ยก็จะเป็นตรงช่วงบนนะ ตรงนั้นสวยอยู่เพราะมีเพชรด้วยนะ อันนี้ก็เป็นโมเดลนะ ซึ่งนางเป็นคนแบบหน้าตายมากบอกเลยแบบหน้าไม่ขยับเลย อันนี้เป็นกระเป๋าของนางนะมีโลโก้แบบเดียวกับไม้มอตันเลย ก็ประมาณนี้นะหุยขออนุญาตหยุดภาพ โอ้โห นี่ไม่ใช่ fan art หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ fan art หรือเปล่าเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าเริ่มเลยดีกว่า อันแรกก็คือน่าจะเป็น skin ของบุรุษไปรษณีย์พี่สมหมายของเรานะฮะ ถัดลงมาก็จะเป็นของปู่โจนะโจเซฟเพราะว่ามีดาบนะ แล้วก็ลงมาข้างล่างก็จะเป็น คุณกิ้งก่านะคุณกิ้งก่า แล้วโลโก้ทั้งหมดเลยก็จะมีเป็น ตาของ Identity 5 แล้วก็มีถ้วยรางวัลนะแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆจะมีกรอบรูปด้วยนะ อ่ะต่อเลย แต่ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ ถือว่าค่อนข้างได้นะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูคลิปแบบยาวๆเลยนะโดยที่ไม่มีเสียงเราเลยไอ้อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆไม่ได้โกหกนะ1 2 3 เอาล่ะดูคลิปกันเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับ ใครที่ อยากจะมีความคิดเห็นกับ skin นะก็ น่าจะว่าถามมาได้นะถามมาได้ แล้วก็ขออภัยนะ มันน่าจะพูดผิด น่าจะเป็น skin ระดับ B ไม่ใช่ระดับ S นะ เอ้ย ระดับ A โทษโทษโทษ น่าจะเป็น skin ระดับ B มากกว่านะ เพราะว่าดูไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ก็ต้องรอดูต่อไปแหละ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยเด้อ แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปหน้า บาย